เราไปกันต่อครับพี่ชูครับ
APT นะ
APT เนี่ยข้อ 6 มันเป็นกฎการเงินใหม่
อ่า กฎการเงินใหม่
ของ PremiereLeague ที่เพิ่งใช้ได้ประมาณ
ใช่ครับ
2-3 เดือนก่อนไหม
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ คือคราวนี้ซิตี้กลายเป็นฝ่ายชิงฟ้อง PremiereLeague บ้างนะครับเกี่ยวกับกฎ
ครับ
APT นี่แหละที่ทำให้ซิตี้เนี่ยเสียผลประโยชน์แล้วก็อยากจะถามพี่ชูว่าเอ้ยเรื่องนี้มันจะมีผลเกี่ยวกับรูปคดียังไงบ้างไหมหรือว่า
อืม
มันกฎเรื่องนี้ ATP เนี่ย APT เนี่ยคร่าวๆให้แฟนๆเนี่ยให้เข้าใจกันแบบนี้หน่อย
อืมอืมอืมครับ APT APT คร่าวๆเลยนะครับก็คือทำมาเพื่อเหมือนกับสกัดกั้นการเอาบริษัทในเครือของเจ้าของเนี่ยมาลงทุนก็คือกั้นไอ้วิธีซิกแซกกระเป๋าซ้ายขวาเนี่ยแหละ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติ
ซิตี้ห้ามเอาเอติฮัดมาอะไรเงี้ย
เข้าใจยังแค่นี้เลย
เหมือน คือตอนนี้มันเริ่มมีเคสคล้ายๆกันเยอะขึ้น
ถูก
เอาตามที่ข่าวเขาออกแล้วกันนิวคาสเซิลนะครับ กลุ่มทุนซาอุเนี่ยมา
อืม
take สปอนเซอร์
ครับ
อะไรวะอะไร จำไม่ได้อะ
อืม
ก็เป็นบริษัทในเครือนั่นแหละ
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าไม่มีกฎ APT เนี่ย มันก็จะสามารถเอาเงิน ยัดไส้เพิ่มมาจากสัญญาสปอนเซอร์ตรงนี้ได้มากกว่าอีกคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งInfinite Athlete ของ
เออ
เชลซีก็ตาม
ใช่
นะฮะ
อันนี้ก็ของโบลี่
คือของท็อปโบลี่เป็นบริษัทในเครือเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็เอามาลงทุนกับสโมสรของเขาซึ่ง กฎ APT เนี่ย มันทำออกมาแล้วก็บังคับใช้กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยมันเหมือนกับว่าเอามาเพื่อควบคุมจากสิ่งที่เกิดขึ้นเลยอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอ๋อ
ใช่
คือมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าอยู่ๆก็ตั้งกฎนี้ขึ้นมาเพื่อให้ควบคุมเลย่
เพื อควบคุมเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเริ่มรู้สึกว่ามีกลิ่นไม่ดีแล้วสโมสรจะต้อง
อ่าเออ
หารายได้เองจากตัวสโมสรแบบ
อืม
100% นะจะทำแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเฮ้ยเออถ้าสมมติแบบเนี้ยคือถ้าทรงมาทรงนี้นะแล้วซิตี้ฟ้องกลับนั่นหมายความว่าผลประโยชน์เนี้ยที่ซิตี้อ่ะสมมตินะ
คือซิตี้มันก็รู้สึก
ถ้าซิตี้ทำแบบนี้มาตลอดอ่ะนึกออกไหม
คือซิตี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนโดนกฎเนี้ยเฉ่งขึ้นมาเพื่อเอามาเล่นกูตรงๆเล่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช เออ
หนึ่งเรื่องสองก็คือเรื่องของการโหวต
เออ
ในเหมือนกับประชามติของ PremiereLeague เนี่ยนะครับมันมีทีมทั้งหมด20ทีม
อืม อืม
ซึ่งผลโหวตที่มันออกมามันมีคนเห็นด้วย12ทีม
12
แล้วก็งดออกเสียง2ทีม
เป็น14
แล้วก็ที่เหลือเนี่ย จำไม่ได้ว่าเห็นด้วย2แล้วที่เหลืองดออกเสียงหรือเปล่า
คือเอาง่ายๆสรุปเลยไอ้ฝั่งที่เห็นด้วย
มีแค่ 12
มีแค่12ทีมแต่จริงๆแล้วอ่ะ
มันต้องเป็น14
มันต้องเป็น14
ซึ่ง ใน บทวิเคราะห์ข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าในเมื่อมันไม่มีมันมีคนไม่ขอออกเสียง2ทีม
อืม
ก็เท่ากับตัดไปมันต้องเหลือ18
ใช่
แล้วถ้าเหลือ18เนี่ยเสียง12มันก็ได้แล้วเขาก็เลย
ไม่ได้ ซึ่งปกติไม่ได้
ซึ่งใช่ใช่
เวลาที่ PremiereLeague จะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้มติของสโมสรใน PremiereLeague อ่ะ
อืม
ออกความเห็นอ่ะเขาจะใช้กฎ14
ใช่ ใช่เขาใช้กฎ 14
14เสียงถึงจะเห็นชอบ
ใช่แต่ทีเนี้ย
นะครับซึ่งตรงนี้กลายเป็นมันปัดตก
มันปัดตกแล้วก็ประกาศใช้กฎนี้ไปเลย
เอ อ โอ้โห
ซิตี้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วก็ไอ้เรื่องการโหวตเนี่ยเขาไปพูดกันเหมือนกับถูกเผด็จการเสียงข้างมากอะไรอย่างนั้น
เออเออ ใช่อ่ะก็ถ้าตามที่พูดมันก็ใช่ไง
เออ ใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละก็เลยนำมาซึ่งการฟ้องร้องสองเหตุผลก็คือเรื่องไอ้การโหวตกับเรื่องที่ถูกบังคับใช้เร็วเกินไปสำหรับไอ้กฎ
เออ อืม ครับ
APT นะครับหรือว่า
อืม
Associate Party Transaction
โอ้โห
นะฮะก็คือซิตี้ชิงฟ้องนะตอนนี้ด่านเนี้ยก่อนเพื่อถ้าเกิดมันมีแนวโน้มสมมุติว่าสมมุติซิตี้ชนะแล้วกันในด่านนี้นะครับ
มาเต็มเลย อืม
มันก็จะทำให้ไอ้กฎเนี้ยไปเข้ากับข้อที่1ก็คือ section ที่1ที่บอกว่าไอ้การซิกแซกกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจจะโทษเบาลงหรือเปล่าหรือข้อกล่าวหาที่ตอนแรกเนี่ยคุณตั้งมาประมาณ50ข้อเนี่ยไปพูฟจริงๆมันผิดจริงๆกี่ข้อตามระยะเวลาที่คุณกำหนดอะไรอย่างนั้น
เออ เออเออ อืม อืม
นะครับก็คืออันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ทิศทางของการพิจารณาคดีเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าซิตี้ชนะ
เป็นไปได้เออ
APT แต่ถ้าเกิดว่าไม่ นะครับแล้ว PremiereLeague เป็นทางเป็นฝ่ายชนะเนี่ย
อืม
ก็ซิตี้ก็น่าจะโดนข้อนี้เต็มๆแล้ว1ข้อ
ใช่เพราะรู้สึกว่าเราเสียผลประโยชน์จากตรงนี้จริงๆก็คือเหมือนคุณทำจริงๆอ่ะแล้วคุณเสียผลประโยชน์จริงๆอ่ะ
อะไรประมาณนี้ ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็
อืม
PremiereLeague ก็จะต้องดำเนินไปตามในกฎ APT เนี้ยด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไอ้กฎนี้ถูกลบล้างไปเนี่ยนักลงทุน
อืม
อื่นๆนอกเหนือจากที่มีอยู่ก็ อาจจะให้ความสนใจเข้ามาในสโมสร PremiereLeague เยอะขึ้น
ใช่ อ่า
อันเนี้ย ผมขอเทียบกับเคสล่าสุดของเอเวอร์ตันที่โดนถอนไปแล้ว
ที่โดนตัดแต้มมา
ตัดแต้มอันนั้นก็ตัดแต้มแต่ว่า
ตัดแต้มตัดไปมีอีกอันหนึ่ง
อันเนี้ยคือจะมีกลุ่มทุนมาเทคโอเวอร์อยู่แล้วแต่ท้ายที่สุดก็คือไม่
อืม
take
เออใช่อันนี้ล่าสุดเลย
ซึ่งถ้ากฎ APT เนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า สมมติใช้เจ้าของทีมที่จะมาเทคโอเวอร์สโมสรนี่เขาสามารถทำอะไรกับทีมเขาได้บ้าง หรือถ้าเกิดว่าไม่มีกฎนี้จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาใน PremiereLeague มากขึ้นไหมทีมเล็กจะมีโอกาสเกิดมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเมื่อกี้เราอาจจะพูดกันว่า ถ้าเกิดไม่มีกฎ FFP ไม่มีกฎ
ครับ
APT มันก็อาจฉีกเงินกันมั่วซั่วเลย
อ่า
แต่ถามว่าทีมเล็กเขาอยากได้เจ้าของที่เป็นแบบนี้ไหม มันก็อ่ะบางที่เขาก็ตอบแตกต่างกันบางที่เขาก็อยากลืมตาอ้าปาก
อืมใช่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  ใช่
ถูกไหมครับ
มันมีแบบมันหลาย
คือมันอาจจะเรียกได้ว่าควบคุมได้ในระดับหนึ่งเพราะไม่งั้นเนี่ยถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าของที่มีทรัพย์สินหรืออยากจะเข้ามาบริหารทีมแค่ไหนแต่ถึงเวลาโอ้โหปีแรกสมมุติคุณเข้ามานอริชหรือบอร์นมัธอะไรอย่างเงี้ย
นี่มาก เออ อ่า อ่า
คุณต้องขายเสื้อให้ได้กี่ตัว
ใช่เออนี่แหละ
แล้วนักเตะคุณมีใครเป็นสตาร์บ้าง
เนี่ยอันนี้คือ
คุณจะเอาเงินไหนมาพัฒนาศูนย์ฝึกตัวเองถ้าอยากจะปั้นเด็กอะนะ
อืม อืมอันนี้จุดอ่อนของทีมเล็ก
ค่าเหนื่อยก็ให้ได้ไม่เยอะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่รู้สิก็มันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนทีมเล็กถึงจะเดินตามกฎแล้วดันขึ้นมาได้
คือคนที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรส่วนใหญ่มันต้องใช้เงินก่อน
อืม ใช่ครับ
คือถ้าสมมติทีมเล็กคุณต้องใช้เงินอยู่แล้วอะมันจะมีใครที่โอ้โหผมเป็นนักพัฒนานะผมสามารถเข้ามาแล้วดึงสโมสรให้ใหญ่โตได้มันไม่มีนะ
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้เอาแบบพูดกันแบบ make sense อ่ะ
ใช่พูดกันแบบ make sense อะนะครับ
เออ
คือโอเคแหละเข้ามาแต่อัดฉีดเงินแบบบ้าระห่ำโอเคอันนั้นมันก็อาจจะเกินกราฟไปคือคุณ
อ่า
อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่มันหลวมกว่านี้ไหม
อ่า ซิตี้มีเกณฑ์ไหม
จริงๆมันมีนะเอาจริงๆเอาพูดกันแบบด้วยความรู้สึกอะ
<laughs> เออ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  อ่า
ต้องรู้สึกว่าซิตี้มันช็อปใครแบบโหบ้าระห่ำขนาดแบบเกินโลกฟุตบอลไปไหมล่ะ
ถ้าเป็นราคาอะไรเงี้ยผมว่าไม่เท่าไหร่ผมว่าไอ้ช่วงหลังอ่ะหลังจากที่มันหลุดคดีมาแล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
หลังจากปี2019มาใช้ได้เยอะจริง100 ล้านระดับ100 ล้านแหละมีสองสามคนในตลอดสองสามฤดูกาลแต่มัน
ใช่แต่มันคือหลายคนหลายคนรวมกันไง
เออแต่คราวเนี้ยคุณต้องไปดูการขายซิตี้ด้วย
อืม
คือมันขายได้เยอะเหมือนกันคือมันไม่ใช่ว่าเอาเข้าอย่างเดียวมันมีตัวขายออกเออ
อืม ใช่ คือในระยะหลังเนี่ยการขายเด็ก
โอ
ออกจากทีมของซิตี้เนี่ยเป็นงบประมาณในการเสริมทัพมากกว่า
้ใช่
40-50%เลยนะ
อืม
อย่างปีเนี้ยขายได้จะ50ล้านปอนด์แล้วอะ
นี่ไอเด็กอะคาเดมี่
เด็กอะคาเดมี่ที่ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ดูดิเออ
<laughs> ที่สร้างเม็ดเงินเข้าสโมสรอีกหนึ่งทาง
อืม ก็นี่ไงผมถึงบอกไงว่าซิตี้คือไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียวพอใช้เงินแล้วเขาสร้างด้วยอันนี้ถ้าพูดในมุมแบบว่าไม่ได้สนกฎอะไรอะนะ
อืมอืม ครับ
เออคือเขาสร้างด้วยอ่ะอย่างเอาจริงเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย
50ล้าน
50 ล้าน
อืม
คือระดับเนี้ยถ้าไปมาดริดกับเปเชมันจะเท่าไหร่อะแล้วซิตี้มาได้ราคาเนี้ย
ครับ
โคตรบ้าบอกเลย
ใช่แล้วก็พอเข้าในระยะหลังเนี่ยซิตี้มันก็มีสปอนเซอร์ที่เรียกเราเรียกภาษาเราเรียกสปอนขาวแล้วกัน
อ่า เออ
สปอนเซอร์แบบที่มาเองอ่ะ
<laughs> เออเออเออ
ไม่ใช่สปอนเซอร์ของในเครืออาบูดาบีเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็มีเยอะแล้ว
อ่า
นะครับเข้ามาเริ่มมาอ่ะอย่างพวกนิสสันเน็กเซนไท
อืม
อาซาฮีอย่างเงี้ยเข้ามาคือสปอนเซอร์ซิตี้เนี่ยเยอะมากซึ่งทุกวันนี้มีในเครือก็คืออ่ะเอติฮัด
อืม ครับ
นะครับอาจจะมี
อ่าสปอนเซอร์หลักอยู่แล้วอืม
พวกบริษัทโครงข่ายโทรคมนาคมของ UAE อะไรพวกนี้ที่ยังเป็นอยู่มีประมาณ
อืม
3-4 เจ้าที่เหมือนกับอยู่ในกลุ่มอาบูดาบีกรุ๊ป
ครับ
ซึ่ง พี่ก็เชื่อนะว่า อย่างในช่วงหลังเนี่ยสมมติปีทริปเปิลแชมป์เนี่ยซิตี้มีรายรับ
อืม
700 กว่าล้านเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ต้องไปใช้กรรมวิธีเดิมแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ปี 2019 มาเนี่ย
ใช่เออพอได้กำไรเยอะขึ้นมันก็ไม่ต้องกลับไปทำอะไรที่เทาๆอีกแล้วอ่ะถ้าสมมติอะพูดกันแบบ
ถ้าสมมติถ้าพูด
เออ
แบบเพราะมันเป็นความจริงอะนะ
เออ